สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวของคุณสุทิน วรรณบวรนะครับวันนี้วันอังคารที่ 13 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือปัญหากฎหมายไม่น่าห่วงเท่าความแตกแยกภายในและความไม่พอใจของเพื่อนบ้าน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ปัญหาข้อกฎหมายที่บอกว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถือหุ้นสื่อหรือไม่ มีทีท่าว่าจะบานปลายนะครับแล้วก็กลายเป็นขวากหนามสำคัญที่ ข้ามผ่านไปไม่ได้ แต่ถ้าวิเคราะห์แล้วเนี่ยจะเห็นว่าปัญหากฎหมายยังไม่น่าจะรุนแรงเท่ากับความขัดแย้งความแตกแยกภายในและความไม่พอใจจากเพื่อนบ้านรอบประเทศไทย ที่ดูเหมือนจะขัดใจกับนโยบายสุดโต่งของพรรคก้าวไกลและคณะกิจกรรมการเมืองในเครือข่ายที่ทำให้รัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ค่อยจะไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นสหภาพเมียนมากัมพูชาหรือแม้แต่มาเลเซียก็ตาม ประเทศเพื่อนบ้านเราด้านทิศตะวันตก อย่างเมียนมาเนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรีของเขาพลเอกโซวินออกแถลงการเตือนประชาชนนะครับ บอกว่าให้ระวังอันตรายจากพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเนี่ยสนับสนุนผู้ก่อการร้ายขอให้ประชาชนระวังและก็ตรวจตราบริเวณชายแดนด้วย แถลงการนี้เนี่ย มีสาเหตุมาจากนโยบายของพรรคก้าวไกลที่สนับสนุนรัฐบาลเงาของเมียนมาและกองกำลังติดอาวุธต่อต้านรัฐบาลของพรรค NLD ฝ่ายของนางองซานซูจีที่รัฐบาลทหารเนี่ยขึ้นบัญชีเป็นผู้ก่อการร้ายเอาไว้ ส่วนประเทศเพื่อนบ้านทางทิศตะวันออก คือกัมพูชา อัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ย ไปพูดกับนักศึกษาจำนวนหลายพันคน บอกว่าไม่พอใจพรรคก้าวไกลที่มีนโยบายเหยียดหยามคนเขมรแล้วไล่แรงงานกัมพูชาเนี่ยกลับบ้าน คือสำหรับฮุนเซนเนี่ยพอจะเข้าใจได้นะครับว่าใกล้เลือกตั้งทีไรเนี่ยมักจะต้องมีการปลุกระดมให้คนกัมพูชาเนี่ยมีความรู้สึกคลั่งชาติเกลียดชังโกรธแค้นประเทศเพื่อนบ้าน โดยใช้ประเทศเวียดนามประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยนี่แหละครับเป็นแพะรับบาป ส่วนทางทิศใต้ครับชายแดนปลายด้ามขวานของไทยเราก็ร้อนระอุขึ้นมาเมื่อมีนักศึกษาและก็นักการเมืองในเครือข่ายของพรรคก้าวไกลกับพรรคประชาชาติเนี่ย ไปร่วมกิจกรรมทำประชามติจำลองว่า ให้ปาตานีทำประชามติเป็นเอกราชอย่างถูกกฎหมาย ในการจัดสัมมนานักศึกษาและประชาชนที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี หัวข้อที่จัดสัมมนาเนี่ยคือกำหนดอนาคตตัวเองหรือว่า self determination กับสันติภาพปาตานี นักศึกษาที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มนักศึกษาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการทำประชามติจำลองขึ้นมา โดยตั้งเป็นคำถามว่าปัตตานีลงประชามติเป็นเอกราชถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีเครื่องหมายให้กากัน เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ต้องเรียนอย่างนี้นะครับรัฐปัตตานีเนี่ยเป็นชื่อที่กลุ่มแยกดินแดนเขาเรียกจังหวัด3จังหวัดในภาคใต้ของไทยเราว่าปัตตานี เอามารวมกันการทำประชามติจำลองของกลุ่มนักศึกษาในเครือข่ายพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชาติเนี่ย ได้สร้างความกังวลให้กับหลายๆฝ่ายนะครับสวสมชายแสวงการเนี่ย บอกว่าอย่างนี้ครับ นี่ถือเป็นการขบฏเลยนะครับนักศึกษาและคนในเครือข่ายพรรคการเมืองเนี่ยเขาจะไม่เหิมเกริมถึงขนาดนี้หรอกครับถ้าหากว่าไม่ได้รับการหนุนหลังจากมหาอำนาจและประเทศตะวันตก และก็เป็นที่น่าสังเกตที่ทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเนี่ยเดินทางไปพบใครต่อใครในพื้นที่จังหวัดยะลา นอกจากทูตสหรัฐแล้วเนี่ยนะครับยังมีทูตตะวันตกรวมทั้งทูตจากฝรั่งเศสลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างคึกคักก่อนหน้าที่นักศึกษาจะมีการทำประชามติจำลองเพื่อแยก3จังหวัดภาคใต้ออกไปจากประเทศไทย ปกติแล้วทูตเนี่ย เขาจะไม่เดินทางไปในสถานที่ที่อ่อนไหว ก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าพรรคการเมืองที่มีนโยบายสุดโต่งและพรรคการเมืองในเครือข่ายกับทูตตะวันตกเนี่ยจะมีส่วนรู้เห็นกับขบวนการขบฏมากน้อยขนาดไหนนะครับ สหรัฐอเมริกาส่งเงินเข้ามาปีละ 54,000 ล้านบาทเงินจำนวนมหาศาลเนี่ยไหลเข้าไปอยู่ในมือของภาคประชาสังคม ของ NGO ของ iLaw แล้วก็อีกเยอะแยะไปหมด ถ้าว่าเงิน 54,000 ล้านบาทที่ว่านี้เนี่ย รวมทั้งอาจจะใช้ในสหภาพเมียนมา ในเวียดนามในกัมพูชาและในประเทศไทยด้วยก็ได้นะครับ นี่เป็นความเห็นของสมชายแสวงการ สมชายบอกว่าการทำประชามติในที่สัมมนาเนี่ย ถือว่าร้ายแรงมากนี่เป็นการประกาศเป็นเอกราชอย่างเปิดเผยเลยนะครับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนเหิมเกริมถึงขนาดนี้ เพราะว่ามีพรรคการเมืองและมหาอำนาจเนี่ยให้การสนับสนุนอย่างออกหน้า ว่าที่สสพรรคประชาชาติและคนในเครือข่ายของพรรคก้าวไกลก็ไปอยู่ในที่สัมมนาด้วย การประกาศเอกราชในที่สัมมนาเนี่ยนะครับที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยทำให้พรรคพาส ลิงโลดมากเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เนื่องจากในที่สัมมนานักศึกษาประกาศเอกราชให้แล้วแต่การก่อขบฏของนักศึกษาและแนวร่วมพรรคการเมืองในครั้งนี้เนี่ย ทำให้รัฐบาลมาเลเซียไม่พอใจอย่างมากนะครับ นายอันวาอิบราฮิมซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ยได้เคยกล่าวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เมื่อตอนที่อันวาเนี่ยเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ อันวาบอกว่าจะทำทุกอย่างที่ทำให้เกิดความสงบสุขในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนของประเทศมาเลเซีย ส่วนพรรคพาสซึ่งเป็นพรรคมุสลิมนิยม พรรคพาสสนับสนุนและเป็นแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดเวลากว่า19ปีมาแล้วนะครับ นอกจากนี้นี่นะครับยังมีความเคลื่อนไหวของขบวนการอีกขบวนการหนึ่งคือพูโลหรือปัตตานี United Liberation Organization พูโลได้เป็นขบวนการแบ่งแยกดินแดน ซึ่งผู้ก่อความไม่สงบได้ กระทำการมาตลอดเป็น10 ปีแล้วนะครับ มีความรุนแรงเกิดขึ้นในภาคใต้ก็พูโลนี่นะครับตั้งแต่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ให้นิรโทษกรรมทั่วไปตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 66/23 ประกาศมาแล้วแต่ความรุนแรงใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ย ได้ประทุขึ้นมาใหม่ในสมัยรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตรตั้งแต่เดือนมกราคม 2547 จนถึงทุกวันนี้แหละครับ19 ปีกว่าๆแล้วนะครับที่ความรุนแรงในภาคใต้เนี่ยยังมีต่อไปและความรุนแรงในภาคใต้ทำให้มีคนตายไปแล้ว 7,000 ศพด้วยกัน รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยพยายามจะเจรจาเพื่อสันติภาพไปพร้อมๆกับการปราบปราม ทำให้ความรุนแรงทุเลาเบาบางลงไปมากแต่ความรุนแรงยังมีแนวโน้มอยู่ว่าจะเลวร้ายลงไปอีกไม่ว่าพรรคก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ก็ตาม ส่วนพรรคก้าวไกลซึ่งมีนโยบายแบบเสรีนิยมสุดโต่งเนี่ย ให้การสนับสนุนภาคประชาสังคม NGO และนักศึกษาเคลื่อนไหวในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งประชากรส่วนใหญ่จะเป็นมุสลิมนะครับสามารถที่จะปกครองตนเองโดยเป็นอิสระจากรัฐบาลกลางในกรุงเทพมหานคร การประกาศเอกราชปาตานีเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนเนี่ยจึงถือว่าเป็นผลพวงของนโยบายสุดโต่งของพรรคก้าวไกล ดังนั้นนายพิธา จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยหรือไม่ล่ะครับ สถานการณ์ในภาคใต้และก็รอบๆประเทศไทยเนี่ยมันจะเลวร้ายลงไปกว่านี้อีกนะครับ นโยบายสุดโต่งของพรรคก้าวไกลเนี่ยจะทำให้เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยต้องเผชิญหน้าและอาจจะถึงขั้นปะทะกับฝ่ายก้าวหน้าซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล ถ้าหากว่านายพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งแรกที่ต้องเผชิญหน้าเลยเนี่ยคือการแก้หรือยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่อีกฝั่งหนึ่งคงยอมไม่ได้หรอกครับ 2 คือเรื่องประกาศการเป็นเอกราชรัฐปาตานีที่คนไทยทั่วไปเนี่ยคงไม่ยอมแล้วครับฝ่ายความมั่นคงและกองทัพไทยก็คงจะไม่ยอมเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เนี่ยถ้าหากว่าก้าวไกลเป็นรัฐบาลยังจะมีการเผชิญหน้ากับสหภาพเมียนมา มีการเผชิญหน้ากับกัมพูชาที่ออกมาประกาศแล้วนะครับว่ารังเกียจพรรคก้าวไกลนะครับ ส่วนมาเลเซียยังรักษามารยาทแสดงอาการไม่พอใจผ่านช่องทางทางการทูตว่านโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยรับไม่ได้ครับ ดังนั้นที่สงสัยกันว่านายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะผ่านด่านกฎหมายอันสืบเนื่องมาจากการถือหุ้นไอทีวีหรือไม่เนี่ย คงไม่ใช่เรื่องใหญ่ต่อไปแล้วครับเพราะว่าการจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย มันก็ต้องเกิดการเผชิญหน้าและอาจจะถึงขั้นปะทะกันอยู่ดีถ้าหากว่าผ่านด่านกฎหมายไปได้นายพิธาก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยแล้วสถานการณ์จากนั้นเนี่ยจะเลวร้ายลงไปอีกนะครับ สังคมไทยจะต้องเผชิญหน้าอาจจะถึงขั้นปะทะกันภายใน และยังต้องเผชิญหน้ากับสหภาพเมียนมากัมพูชาและก็มาเลเซียนี่ยังไม่นับรวมการแทรกแซงกิจการภายในจากมหาอำนาจฝั่งตะวันตก แล้วก็มหาอำนาจฝั่งตะวันออกที่ก็พร้อมจะมาเผชิญหน้ากันในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เมียนมากับประเทศไทยนี่แหละเป็นยุทธภูมิสงครามพันทางระหว่างมหาอำนาจทั้งสองก็เป็นไปได้นะครับ